ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดวาร์ปฮีโร่เสื้อกันฝนสีม่วง เปิดวาร์ปพลเมืองดีเสื้อกันฝนสีม่วง ช่วยเหลือนักเรียนถูกไฟดูด เปิดวาร์ปพลเมืองดีใส่เสื้อกันฝนสีม่วง เข้าช่วยเหลือนักเรียนถูกไฟดูดจนปลอดภัย ที่แท้เป็นนักศึกษาปวส แผนกเทคนิคคอมพิวเตอร์ จากกรณีเหตุการณ์ระทึกน้ำท่วมไฟดูดนักเรียน แต่ยังโชคดีที่มีพลเมืองดี ใส่เสื้อกันฝนสีม่วง ที่ใจกล้าเข้าไปช่วยเหลือเด็กนักเรียน ดึงออกมาจนปลอดภัย และนำส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีได้ทัน จุดเกิดเหตุอยู่ที่หน้าโรงเรียนราชินูทิศ จังหวัดอุดรธานี ทั้งนี้มีรายงานว่าพลเมืองดีที่ช่วยน้องที่ถูกไฟดูดกลางน้ำท่วมที่อุดร ชื่อนายอัธชัย อาจอุดม อายุ 19 ปี เป็นนักศึกษาปวส แผนกเทคนิคคอมพิวเตอร์ ทั้งนี้ในกลุ่ม Facebook อุดรมีด่าน มีข่าว หมอลำ งานบุญ เหตุการณ์ต่างๆ บอกด้วย มีประชาชนเข้าไปโพสต์ข้อความเตือนว่าสี่แยกคอกม้า มีเหตุไฟดูดเหมือนกัน เป็นเหตุไฟดูดนักเรียน2คน โชคดีมีคุณยายช่วยได้ทั้ง2คน นำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลแล้ว แนะนำว่าน้ำท่วม อย่าเดินเข้าใกล้เสาไฟเด็ดขาด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ